การละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเหมือนเป็นการเพิ่มผลของบาปกรรมนะคะ ดังนั้นถ้าเรางดเว้นซะตั้งแต่วันนี้ก็เป็นการตัดกรรมนั่นเองค่ะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันรักษาศีลห้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ค่ะ
ท่านสาธุชน พุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ ท่านสาธุชนที่ได้ติดตาม รับฟัง และก็รับชม โดยเฉพาะรายการนี้ เป็นรายการ เกี่ยวกับเรื่อง หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เฉพาะเวลานี้ ในฐานะที่พระพุทธศาสนานั้น เป็นศาสนา ที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยหรือรากฐานในทางพระพุทธศาสนาที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคนไทยนั้น โดยเฉพาะทางวัดด่าน ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยเป็นการเชื่อมโยงวิถีพุทธวิถีไทยเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะ ในวันที่ 12 สิงหา ซึ่ง ทุกๆปี ทางคณะสงฆ์วัดด่าน พร้อมด้วยสภาวัฒนธรรมเขตยานนาวา ร่วมด้วยสำนักงานเขตยานนาวา จัดกิจกรรมพิเศษเป็นการเทิดพระเกียรติ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นงานสำคัญ และไม่ใช่เฉพาะใน วัดด่านเท่านั้นทั่วประเทศ ก็จัดเป็นงานเทิดพระเกียรติ แต่เฉพาะที่งานนี้ เป็นงานสร้างเสริมวัฒนธรรมไทย โดยการจัดให้มี การแข่งขันระดับเยาวชนก็คือการแข่งขันห่อข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เห็นดาดดื่นทั่วไปในสังคมไทยในยุคสมัยก่อน ปัจจุบันนั้น น่าจะหารับประทานยากอยู่ แต่ก็ยังมีภูมิปัญญาที่อยู่ในสถานที่ต่างๆท้องถิ่นต่างๆยังรักษาภูมิปัญญาอย่างนี้ไว้ ลักษณะของภูมิปัญญาอย่างนี้ ทางคณะสงฆ์วัดด่านร่วมด้วยสภาวัฒนธรรมเขตยานนาวา ก็นำมา สร้างสรรค์เป็น วิธีการในการแข่งขัน โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการตัดสินว่าไอ้ส่วนนี้ควรจะได้รับรางวัลอย่างนั้นไอ้ส่วนนั้นควรจะได้รับรางวัลอย่างนี้ โดยใช้เป็นงานใบตองนะซึ่งท่านสาธุชนก็คงจะรู้ว่าใบตองเนี่ยมีผลแก่วิถีชีวิตอย่างไรไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเท่านั้น ในแถบเอเชียอาคเนย์นั้นงานใบตองนั้นเป็นงาน จะลงถึงพุทธศิลป์จะลงถึงวัฒนธรรมประเพณี งานห่อข้าวต้มมัดนั้นระดับเยาวชนก็คือเยาวชนที่อยู่ตามชุมชนต่างๆเยาวชนที่อยู่ตามโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็มาร่วมแข่งขันประชันฝีมือกัน เป็นการสืบทอดรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย และอีกส่วนหนึ่งเป็นการแข่งขันซึ่ง สาบสูญ ไปจากบ้านเราเต็มทีแล้วในชนบทแม้จะมีแต่ว่าก็ไม่มากก็คือโม่แป้ง โม่แป้งก็คือโม่ที่เป็น หินแกรนิต ผ่านภูมิปัญญาในการแกะสลักทำเป็นโม่ นะมีการนำข้าวเหนียวมาแช่น้ำและลงไปโม่เป็นแป้ง แล้วก็นำมาทำขนมหลายๆอย่างนะที่เราเห็นอยู่ทั่วไปในสมัยปัจจุบันก็คือขนมครก แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ผ่านโม่หินอย่างนี้แล้วมีกรรมวิธีใหม่เกิดขึ้น เราก็ให้เด็กได้มาเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมอย่างนี้ ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย งานอย่างนี้เป็นงานสำคัญ และสุดท้ายของงานเนี่ยก็จะมีการแจกทาน ให้กับ บรรดา ท่านสาธุชนรอบๆบริเวณถามว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไหมได้ แต่ว่าอาจจะไม่ถึง 100% เราก็เติมในส่วนนั้นเขาเรียกว่าเป็นการเติมความสุขให้แก่สังคมทั่วไป ก่อนที่จะแจกทานนั้นมีการรับประทานอาหารเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการรื่นเริงเนี่ยนะมารับประทานอาหารผู้ที่มีอาหารก็นำมาแจกจ่ายกัน เราถือว่านี่เป็นส่วนแห่งการจรรโลงสังคม ท่านสาธุชนผู้ให้ ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ คำว่าผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราเป็นผู้ให้ ผู้รับมีความสุขเราก็มีความสุขฉะนั้นสังคมนั้นปัจจุบันเราต้องการผู้ให้ มากกว่าผู้รับฉะนั้นเมื่อผู้ให้มากกว่าผู้รับแล้วสังคมของเรานั้นย่อมมีความ สงบสุขตราบนานเท่านานขอเจริญพร
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมรายการ ของเช้านี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันในเทศกาล วันแม่แห่งชาติ แต่ว่าอย่างยิ่งแล้ว อาตมาภาพ ในฐานะที่เป็นประธานโครงการจัดหาทุนบูรณะ ปฏิสังขรณ์อาคารหอประชุมที่พุทธมณฑล ก็ได้เจริญพรญาติโยมมา เวลาถึง6 เดือนด้วยกันแล้ว แต่ก็ถือเป็นข่าวดีท่าน นะเป็นข่าวดีเป็นบุญกุศลท่านตื่นตอนมาเช้าๆเห็นพระเจ้าประสงค์ ก็เป็นมงคล นะจึงมาฟังท่านพูด มาชี้ช่องบอกทางสวรรค์ให้ ว่าเป็นสะพานบุญให้แก่ท่านทั้งหลายเนี่ย ทำเถอะท่าน บุญเท่านั้นอาจจะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกได้ เรามีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต นั่นก็เพียงแต่ของติดตัว ไม่ใช่ของติดตาม จะมีนาสักหมื่นไร่ จะมีควายสักหมื่นตัวมีรถทัวร์สักหมื่นคัน จะมีสตางค์สักหมื่นล้านนั่นนะ แล้วก็ของติดตัวเท่านั้น พอแตกกายทำลายขันธ์ไปสู่โลกเบื้องหน้าแล้วเนี่ย ของนี้ไม่ได้ติดตามไปเลยนอกจากบุญกุศล และความดีความชอบความงามเท่านั้นเนี่ยที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจมาเป็นให้เป็นไป วันแม่เราทำความดีให้แก่ท่าน ทำสิ่งดีงามให้แก่ท่าน ทำสิ่งที่ดีงามให้แก่ท่านแล้วก็ทำอะไรที่เป็นกองบุญกองกุศลแก่ท่านเนี่ย เป็นบุญกุศลมากอย่างยิ่งเลย แล้วก็ยังได้ของดีที่ได้จัดสร้างไว้ ในอดีตเมื่อตั้งปีพ.ศ. 2500 ก็คือพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ คือเป็นโอกาสสุดท้ายท่าน พระเครื่องนี้อายุยาวนานมาสร้างแล้วถึงเวลาถึง57 ปีด้วยกัน มีพระเถราจารย์นั่งปกภาวนาในอย่างมากมายแล้วล้วนแต่มีชื่อเสียง เช่นหลวงปู่โตะวัดปู่ชิมพี หลวงปู่เต๋วัด วงทอง หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อจงวัดนาตาง หลวงพ่อพระนอ วัดกลางท่าเรือนี้เป็นต้นเนี่ยเยอะแยะด้วยกัน ก็อยากจะพระท่านทั้งหลายเนี่ยได้มีของดีเนี่ยเอาไว้ แล้ววิธีรับของดีรับได้ยังไงท่าน ก็ต้องมาเป็นเจ้าภาพร่วมทอดผ้าป่า เพราะเจตนารมณ์ของพระท่านจอมพลป.พิบูลสงครามที่ท่านจัดสร้างไว้เนี่ย ก็เพื่อจะมอบหมายให้แก่ผู้ที่ได้มอบให้ปฏิทิมอบให้กับผู้ที่ ร่วมบริจาคสร้างพุทธมณฑลที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม แต่บางท่านเกิดไม่ทันในตอนสร้างไม่เป็นไรท่าน ยังเกิดในช่วงยังทันช่วงการซ่อมก็ว่าเป็นความดีแล้ว มาร่วมกันช่วยกันซ่อมหอประชุม เพราะมาปี54น้ำท่วมเสียหายมากงานระบบทั้งหลายแหล่ประปาไฟฟ้าแอร์ก็เสียหายมากเลยต้องใช้ทรัพย์เป็นจำนวนมากท่าน ก็ต้องขอเจริญพรทั้งหลายเนี่ยมาร่วมกัน หาว่าเราทำไมต้องบูชาพระคุณแม่ เพราะว่าแม่เนี่ยให้สิ่งต่างๆกับเรามาสำคัญอย่างยิ่งคือชีวิต ให้การเลี้ยงดูให้การศึกษาให้ทรัพย์มรดกแก่เรามา นั่นในมงคลสูตร38ประการในข้อหนึ่งที่ว่ามาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้บำรุง บิดามารดาเป็นมงคลยิ่งของชีวิตท่านทั้งหลายจะปล่อยปละละเลยเลย ลูกที่ดีนะต้องเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญูลูกเนรมิต บูชาพระคุณท่าน กลับกัน ตอนเล็กๆเนี่ยตอนท่านเล็กๆเนี่ยเป็นทารก ใครดูแล ใครป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำอาบท่าเช็ดอุจจาระปัสสาวะ ให้ก็คือพ่อแม่ ตอนนี้ท่านแก่ชราแล้วเนี่ย เราแข็งแรงขึ้นเราโตขึ้นร่างกายแข็งแรง เราก็ดูแลท่าน อายุมากแล้ว ร่างกายทรุดโทรมแล้วเราก็ดูแลท่าน ท่านเจ็บป่วยแล้วก็ต้องดูแลท่านรักษาท่าน อาภาพยุพูดอยู่เสมอว่าคนเจ็บคนป่วยเพราะอย่างยิ่งแล้วทุกผู้เป็นบิดามารดาเนี่ย ทัตยาสองขนานเนี่ยจะหายไวคือหนึ่งยาจริงสองยาใจ ยาจริงก็ได้จากโรงพยาบาลแล้วคุณหมอจัดให้มาเนี่ยเรียกว่ายาจริง ส่วนยาใจก็คือได้จากความสมัครสมานสามัคคีของลูก ความเป็นห่วงเป็นใยความเอื้ออาทรของลูกนี่แหละเป็นยาใจให้แก่ท่าน แล้วเขาเจ็บป่วยเราไปดูแลท่าน นะเหมือนเรา เป็นยังเด็กๆเล็กๆเราเจ็บป่วยท่านดูแลเรา นี่เราโตแล้วก็ทำลูกแก้ว ลูกขวัญลูกกตัญญูลูกนิมิต ทำสิ่งดีๆให้แก่ท่าน ก่อนที่ท่านจะ จากไปเองขอเจริญพร
ส่งท้ายรายการวันนี้ด้วยข้อคิดดีๆของหลวงพ่อจรัญค่ะที่ว่าสร้างบุญใช้สติไม่ต้องใช้สตางค์พวกเราหาแต่สตางค์ไม่หาสติกันเลยแล้วกลับมาพบกับรายการเก้าคู่บุญได้ใหม่ทุกวันเสาร์ในเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ